SanMinifarm สวัสดีครับ พอกันอีกแล้ว <coughs> เอ้าเอ้าถ่ายคลิปละไอเลยครับไอพุงพุง อ่านี่ครับบนถนนรอบอ่า ที่สามร้อยกว่าไร่นะครับนะของทำเลทุ่งทุ่งทำเลด้านนี้ก็เป็น โซนน้ำพอเลิมนี่ครับนะมาทางนี้นะจะมาลัดงัวลงกินน้ำครับน้องไงครับพอดีว่าเอาถังมาอยู่นะนี่เดี๋ยว ถังมาอยู่แต่พอดีเพิ่นอยู่ไกลนะครับนะไกลหนองน้ำส่วนพวก ฝูงเร็วแม่แดงไปแล้วนะครับพาทีมงานเร็วไปแล้วนี่เหลือแต่นี่ครับเนี่ย มานำขอกแม่กลมครับนะขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา อืออือพาหมูไปกินน้ำเร็ว มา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  มาเขาไปกันเมิดแล้ว ขึ้นไปกินน้ำกันเมิดแล้ว มูเจ้านี่ซ่าอยู่ มาเร็วมาเร็ว เออ พอหำไม่กลมครับนะ ซ่าอยู่นี่ครับนะ ปุงซ่าเฮา แดดเปรี้ยงครับนะคลิปจะตัดดีบ่นี่ เนี่ยครับเขาฤดูร้อนนี่ ปลาย หนาว ต้นฮ้อนนี่ครับเนี่ย จะ มีปัญหาเรื่องถ่ายคลิปแดดๆครับนะ ประมาณเจียงกว่าเกือบบ่ายแล้วครับนะมาแล้วนี่ ทำนี่ฟาร์มกับฝูง ไปนับได้แปดครับเนาะ สองสี่หก เราอาจจะอยู่น้ำฝูงเหรอครับนะแต่ว่าเห็น นี่ครับอยู่นี่มียักตัวของแม่กลมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหมือนกันครับผมตัวเจ็บขา ทำในฟาร์มกับหกไปสิบสองครับอยู่นี่ น่าจะพอไหมครับนะเฮ้ยแต่พอเหลิมครับนะอยู่นี่ตัวให้งานนี่พอเหลิมแต่แท้ เอามากินน้ำแล้ว วันนี้อยู่แม่ลูกครบครับนะ ของ SanMinifarm เหมือนเลยครับนะปีนี้ได้แค่สามตัวครับนะ ได้ นี่ สิบสามก้อนหมูแล้วก็ตามมาด้วย นี่ครับของบุญโฮมนะครับพร้อมบุญแล้วก็ตามมาด้วย ก่อนค่ำของ อึ่งเผานะครับนะสามตัวครับนะได้สามตัวผลผลิตปีนี้นะครับของทำแม่บ่ได้เลยไปกินน้ำเร็ว ไปไป กับผมมีหยังหยาครับไปด้าน ทิศตะวันออกที่แม่แดงไปนี่กับฝูงใหญ่ไปนี่ จะมีอยู่ครับนะ ผมไม่ยังให้กินนะครับนะสิบสามนี่ ยังมาหาตลอดครับนะ หวังว่าจะได้กินหญ้าครับนะ แต่ไม่มีครับนะไป มีหรอกไปกินน้ำไป ไปเร็ว ไปไปไปกินน้ำไป ยังยัง ยังยังฮ้อน ไป ไปไปกินน้ำเร็ว ไปไป ไปกับผมมีให้กินดอกไป ยังไปกินน้ำมันฮ้อน ไปเร็วยัง ยังยัง อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย บ่มีหยังให้ ไปเร็วพุ่นแม่ไปแล้วพุ่น มาดู ถังเอามาอยู่แต่ว่า มีน้ำกินอยู่กินน้องไงไปกินน้ำพุ่นละ เนาะดีกว่า ตักกับไก่ครับลำบากคนตักให้ <laughs> แล้ววันนี้ขาเพิ่นนี่ครับเนี่ย เป็นน้ำเราไม่ได้ภาพแกะเล็บบ่ทอกันบ่หนึ่ง แกะเล็บเพิ่นแล้วมันก็ขูดออกน้อยๆเพิ่นก็บ่ถนัดสองก็ เพิ่นอาจจะ เป็นจังซั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตุด ไป ซุ่มซ่าของพ่อหำครับนะ มื้อนี้มาด้านนี้ครับ มาด้านนี้ครับนะตัวหนึ่งเจ็บขาครับมาเรื่อยๆครับ อยู่ไกล เริ่มจะไถขึ้นมาแน่ครับนะ ยางบ่เบิงต่อใหม่นี่ก็ อืมเกลียดให้ต่อเลย มาเร็ว เจ็บขาครับเหยียบกันครับถามพ่อหำแล้ว งัวหลายครับเหยียบกัน โอ้ถือตำเพราะว่าอันขึ้นกินหญ้าในห้างว่าซั่น เออถือตำ ห้างผิด ไอ้เพิ่นละ ให้ถาลูกครับแม่อึ่งเผา ลาเด็กๆนะครับ อยู่นำกันมาไปเร็วครับนะ แม่แดงทีมงานเร็วไปก่อนครับนะ ฝูงซาครับเนี่ย ถือว่าปล่อยออกมาได้แหละครับน่าจะบ่ขังแหละครับเนาะ ขังก็ดีครับมันได้กินได้พักแต่ว่ามั่งสิมันก็สด น้ำแน่ ถึงจะได้ร่อนก็มาเบิ่งเอาตักน้ำให้กินเอาครับนะ แต่จังสี่มันก็ แข็งแรงขึ้นครับนะ ดีกว่าเห็นขู่ไปเลย เห็นถังไปเลย มันมีอย่างเดียวพุ่นนะ ไปลงไปข้างล่างพุ่น ไปพุ่น ไปกินน้ำน้องพุ่น มันมีหยังมันมีหยังไป อย่ามาเล่นบ่มีหยังไป ลงไปข้างล่างพุ่น เอาขี่รถไปดักด้านหน้าเลยครับเนาะ ส่วนอีกตัวเจ็บขาก็อยู่นั่นครับเนี่ยไปไกลๆอาจจะเห็นอยู่ครับ คอยมาเอาเนาะบางต้นยูคาลิปตัสนี่เนาะ นี่ครับจะมานี่แหละครับบ่ทันได้สอดมานะครับเนาะ พูนของกำลังมาอยู่พุ่นอยู่ไกลเพิ่น มา ฝูงก็จะขึ้นมาหนีครับพูนครับ อยู่หน้าพอเอ็นพอหน่อยครับนะ พูนทางพูนนะครับนะ ขึ้นมาตรงนี้ครับพูนอยู่ไกล มากินแล้วครับน้ำครับ ของ พ่อหำมาแล้ว ฮะ บอกมีคนแทงเอียนไป
อ๋อแต่มันต้องว่ามาจับป้าเบิดเราเยี่ยมดู มีคนแทง
บ้านนู้นสูงมาจับหรือบ่
อ๋อนี่ผู้เดียวนะไปโลด
นี่เปรี้ยวของมัน <laughs> ฮะ เออเออทันได้เฮ้ยนี่ดิ ฮะ
งูไง
งูใหญ่มันอยู่เลิกตัวล่ะ
บ่เรื่องแทงมันก็รวดออกมา
เออเออเออ เอาของกัน ครับ มากินน้ำนะครับคุณ เอ้ เอ้ เอ้พี่เด้อ พี่เด้อพี่เด้อ เอ้ ครับต้องเอิ้นว่าพี่ครับเดี๋ยวของไอ้กรมจะพาไปบนอื่นครับนะ เราพอเอ็นว่า ให้มาแท่งเอียนว่าซั่น พุ่นเจ้าของสาเพิ่น บอกให้มาแท่งเอียนนะ เขาถอยลงแล้วเขาสิลงไป หาแท่งบ่นะ มาสืบป่าเขาจังได นะลงไปหนีครับนะเอาตอนนี้ฟาร์มไปเอาของกัน อื้อ มาสิได้อัดคลิปต่อที่จังไดนี่ อ่า เนาะ สิพาเบิ่งงัวเนี่ยหัด หัดว่าไปแท่งเอียนว่าซั่น เออเบ้ เบ้พี่เร็ว มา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  เบ้พี่เร็ว